ปลาทองท่องนิยาย บทที่60หวนคืนต้าซ่ง แสงอาทิตย์อันอบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิสาดส่องแผ่นดินอย่างละเมียดละไมขบวนพ่อค้าชาวต่างแดนมากมาย มีทั้งชาวหู ชาวปอสือและชาวฟอลิน และก็ชาวสู้เทอต่างบังคับรถม้า และขบวนอูฐเหยียบย่ำผ่านทุ่งนาสีเขียวสดชื่น กระทั่งมาหยุดเข้าแถวรอตรวจหนังสือผ่านแดน อยู่ที่หน้าด่านประตูซีเปย เพื่อเข้าไปทำการค้าในเมืองต้าถง อันเป็นหัวเมืองชายแดนเหนือที่รุ่งเรืองของต้าซ่ง หยางฟานอี้สวมชุดบุรุษชาวปอสือ ซึ่งเป็นชุดคลุมสั้น คอปกสีน้ำเงินเข้ม นั่งอยู่ในรถม้าคันหนึ่ง พร้อมด้วยบุรุษชาวปอสือร่างสูงใหญ่อีก3 คน ตรงกลางรถม้ามีลังไม้บรรจุสมุนไพรชนิดต่างๆแน่นขนาด ทั้งสามนั่งนิ่งสงบอยู่ครู่หนึ่ง ประตูรถม้าก็ถูกเปิดออก โดยบุรุษ2 คนที่อยู่ด้านนอก คนหนึ่งเป็นชาวปอสือ ซึ่งเป็นคนบังคับรถม้าคันนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งถือหนังสือผ่านด่าน เกรงว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองประจำด่านซีเปย เรียนใต้เท้า พวกเราทั้ง5 คนเป็นพ่อค้าสมุนไพรชาวปอสือ เดินทางการค้าสมุนไพรไปทั่ว ก่อนหน้านี้ไปทำการค้าที่เมืองเจียงหนิงในแคว้นจิน เดิมทีสมควรตรงกับปอสือทว่ามีสมุนไพรบางตัวที่ยังขาดอยู่ จึงต้องแวะมาซื้อหาที่ต้าทงขอรับ คนบังคับรถม้าอธิบายด้วยภาษาฮั่นสำเนียงแปลง เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก้มหน้าดูหนังสือผ่านด่านเล็กน้อย แล้วก็ถามว่า พวกท่านจะพักอยู่ที่ต้าถงกี่วัน ไม่ค้างแรมขอรับ เข้าไปซื้อหาไม่กี่ชั่วยาม ก็จะกลับออกมาแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยังไม่ปล่อยผ่านไปโดยง่ายเอาแต่จ้องมองหยางฟานอี้เขม็ง ดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มน้อยนี่จะไม่ใช่ชาวปอสือ อ๋อ มันเป็นบุตรชายของผู้น้อยเองขอรับ ภรรยาของผู้น้อยเป็นชาวจงหยวน ไปได้ รีบไปรีบกลับ ก่อนประตูเมืองปิด ขอรับขอรับ ขอบคุณใต้เท้า เมื่อเห็นว่าพ่อค้าต่างแดนขบวนนี้ไม่ได้พักค้างแรม จึงไม่ได้ตรวจตาอย่างเคร่งเครียด ประกอบกับหนังสือผ่านด่าน ถูกต้องครบถ้วน จึงประทับตาและปล่อยให้รถม้า เคลื่อนผ่านประตูด่านเข้าไปได้ หยางฟานอี้ที่ถูกว่าเข้าใจเป็นหนุ่มน้อย พูดลมหายใจโล่งอก ผู้น้อยขอบคุณท่านหมอภูซาสำหรับทุกเรื่องเลยเจ้าค่ะ หญิงสาวประสานมือคารวะ ก่อนจะล้วงหยิบแผ่นใบไม้ทองคำสองแผ่น ออกจากอกเสื้อยื่นส่งให้อีกฝ่าย แท้จริงแล้วภายในรถม้า นอกจากมีพ่อค้าสมุนไพรแล้ว ยังมีท่านหมอชาวปอเสืออยู่คนหนึ่ง และเขาก็เป็นเจ้าของรถม้าคันนี้ นอกจากข้าเป็นหมอแล้วข้าก็เป็นพ่อค้าด้วย พวกเราทำการค้าร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเกรงใจ อ๋อแผลของเจ้ายังไม่หายดี ข้าจัดยาเอาไว้ให้แล้ว รับไปเสีย แล้วต้มกินติดต่อกัน7 วันอย่าให้ขาดเชียว ท่านหมอชาวปอซือ รับแผ่นใบไม้ทองคำมาเก็บไว้ แล้วส่งยาห่อใหญ่กลับไปให้ ขอบคุณท่านหมออีกครั้ง แล้วนี่เจ้าจะไปที่ใด ข้าจะได้ให้คนขับรถไปส่ง ส่งผู้น้อยที่ตลาดก็พอเจ้าค่ะ ครู่ต่อมารถม้าคันใหญ่ ก็มาจอดหน้าทางเข้าตลาดกลางใจเมืองต้าถง หยางฟานอี้กระโดดแผ่วลงมายืนด้านล่าง พร้อมกับห่อผ้าที่สะพายอยู่เบื้องหลัง ยกมือขึ้นกุมหน้าอกเล็กน้อย เนื่องจากบาดแผลยังไม่หายดี จากนั้นรถม้าเคลื่อนกลับออกไปตามทิศทางเดิม หยางฟานอี้เดินเที่ยวชมร้านค้าในตลาดอย่างเพลิดเพลิน ในชีวิตก่อน หลังจากสำเร็จวิชาจากสำนักคุนวู นางติดตามบิดาเข้าร่วมกองทัพ และเคยใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองต้าถงได้ปีกว่า ก่อนจะถูกเรียกตัวกลับไปแต่งงานกับคังอ๋องซื่อจือ เมืองต้าถงในตอนนี้คลึกครื้น และเจริญรุ่งเรืองกว่าเมื่อก่อนมาก สองข้างทางมีร้านค้าของชาวจงหยวนมากมาย ร้านค้าของชาวต่างแดนก็มีมากเช่นกัน ส่วนใหญ่สินค้าจำพวกพรมขนสัตว์ เครื่องหนัง และแพรพันลวดลายแปลกตา ยามนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ร้านค้าทยอยเปิดหน้าร้าน ซึ่งแต่ละร้านยังแขวนยันไม้ท้อประดับอยู่ แม้จะผ่านพ้นวันส่งท้ายปีเก่าไปหลายวันแล้ว จะว่าไป3 ปีที่ผ่านมา นางไม่ได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่เลยสักครั้ง เนื่องด้วยอาศัยอยู่ในเผ่านีเจิน ซึ่งมีวัฒนธรรมหลากหลายอย่าง แตกต่างจากชาวจงหยวน นางจึงไม่สะดวกจะกระทำการใดๆที่สำคัญตลอด3 ปี โดยส่วนใหญ่นางล้วนแต่ใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบ พอกล่าวถึงเผ่านีเจินขึ้นมา เหตุไฉนในโพรงอกจึงรู้สึกวูบไหวเจ็บหน่วงพิกล หากจะบอกว่าเจ็บเพราะบาดแผล มีสู้บอกว่าเจ็บเพราะคะนึงหาบุรุษชาวหนีเจินผู้นั้น ก็ต้องยอมรับความจริงว่านางคิดถึงหวานเอี้ยนเหอเจียน มันเป็นความคิดถึงอย่างที่นางไม่เคยรู้สึกถึงเจ้ากวงด้วยซ้ำ แต่ว่าคิดถึงก็ส่วนคิดถึง ในเมื่อตั้งมั่นแล้วว่าต้องหวนคืนต้าซ่ง นางก็จำต้องตัดใจ โดยมีปริศนาเรื่องถ้ำแห่งนั้นที่ยังขบคิดไม่ตก อีกทั้งระยะหลังมานี้ วิญญาณของนางหลุดออกจากร่าง เป็นเวลานานขึ้นทุกที นางจึงอยากรีบชำระแค้นโดยเร็วที่สุด หากต้องไปปรโลก ทั้งที่ยังแก้แค้นไม่สำเร็จ วิญญาณของนางก็คงตายตาไม่หลับ เดิมทีก่อนหน้านี้อย่างฟานอี้ยังหาทางหลบหนีกลับต้าซงไม่ได้ แต่หลังจากเดินทางไปยังขบวนอพยพที่เทือกเขาฉางไปซานและได้พบกับต้าเหยียนที่แม้ริมฝีปากจะประดับด้วยรอยยิ้มงดงาม หากแต่รอยยิ้มนั้นมีได้แผ่ลามไปถึงดวงตา อย่างฟานอี้ที่ฟาดฟันกับจูกุ้ยเฟยมาทั้งชีวิต มีหรือจะดูคนไม่ออก เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าสตรีใจร้อนบุ่มบ่ามเช่นต้าเหยียน จะขวัญกล้าลงมือสังหารนางให้ถึงตาย อย่างฟานอี้หาได้หวั่นกลัว แต่กลับเห็นช่องทางหลบหนีเข้าพอดี จึงรีบเข็นเรือตามน้ำ จงใจยืดอกรับดอกลูกศรดอกแรก เพื่อให้ผู้คนประจักษ์ คเนเสร็จสับให้ลูกศรยิงถูกจุดที่ไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต ส่วนลูกศรดอกที่สองนั้น นางเบี่ยงตัวหลบเล็กน้อยทำให้หัวลูกศรฉลับปักเข้าเพียงเนื้อตื้นๆ จากนั้นก็แซงทำเป็นร่วงตกเหวไป นางในชาติก่อนเป็นหนึ่งเทพสงครามหญิงผู้เกรียงไกรแม้จะโง่งมเรื่องความรักหนุ่มสาวไปบ้าง แต่เรื่องการศึกรวนไหลพ่าย ส่วนนางในชาตินี้ก็เป็นแม่ทัพใหญ่เนื้อหนังทองแดงกระดูกเหล็กหนำซ้ำยังบัญชาการทหารในหน่วยจู่โจม ไหนเลยจะพลาดท่าเสียที อนุโง่เขลานางหนึ่งได้ ในจังหวะที่ร่างร่วงดิ่งลงมา นางรีบชักหน้าไม้ขนาดเล็กที่พกติดตัวเสมอ แล้วยิงลูกศรหัวตะขอออกไป ปักตรึงกับซอกหินซอกหนึ่งจากนั้นก็เหวี่ยงตัวไปแอบหลบอยู่ในนั้นฆ่าเวลาโดยการดึงลูกศรออก นางไม่ได้โยนทิ้ง แต่เหน็บหลังเอาไว้อย่างดี และทำแผลที่หน้าอกอย่างลวกๆจวบจนฝ่ามืด จึงไต่ลงมายังใต้ก้นเหวเบื้องล่าง เพื่อสร้างหลักฐานเท็จ หญิงสาวเดินผ่านศพผู้คนมากมายที่ร่วงตกลงมา เดินไปตามทิศทางกระแสน้ำไหล และเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ จนถึงโค้งน้ำตรงบริเวณด่านสู่เหอเตี้ยน ความมืดมิดรอบกายไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ด้วยจันทราสว่างเรืองรอง กระทั่งพบศพสตรีนางหนึ่ง ที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับนางอย่างมาก สวมเครื่องแบบแต่งกายแบบชาวบ้านธรรมดา ถูกกระแสน้ำซัดกระแทกกับก้อนหิน จนใบหน้าเละไปแถบหนึ่ง นางจึงขอขมาศพ แล้วรีบสับเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ไม่เว้นแม้กระทั่งเอี้ยมบางทรง จากนั้นก็นำลูกศรหน้าไม้ของต้าเหยียน มาปักลงบนศพในตำแหน่งเดียวกับนาง เพื่อสร้างหลักฐานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย อย่างฟานอี้จึงฝืนความเหนื่อยล้า เร่งเดินทวนกระแสน้ำย้อนกลับขึ้นไปทางเมืองอี้โจวและมั่นใจว่าพรุ่งนี้แม่ทัพรองกับแม่ทัพหกต้องพาทหารลงมาตามหานาง และแน่นอนว่าพวกเขาต้องไปตามหายังทิศทางที่กระแสน้ำไหลซัดไป ไหนเลยจะคิดว่านางกลับเดินทวนสายน้ำขึ้นมาอย่างทิศทางตรงกันข้าม หยางฟานอี้เดินลัดเลาะไปขึ้นฝั่งที่ริมตลิ่งในเมืองอี้โจวในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น ขณะที่ใกล้จะหมดสติเพราะความเจ็บปวดจากบาดแผล ก็มีขบวนรถม้าของพ่อค้าสมุนไพรชาวปอเสือผ่านมาพอดีนำซ้ำหัวหน้าพ่อค้ายังเป็นหมอชาวต่างแดนผู้เก่งกาจด้วยความสงสารที่เห็นนางเป็นเพียงเด็กหญิงเคราะห์ร้ายผู้หนึ่ง จึงยอมรักษาบาดแผลให้ สมุนไพรของชาวปอสือยอดเยี่ยมยิ่งนัก ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็ทุเลาลง และเมื่อรู้ว่าเขาจะเดินทางผ่านเมืองต้าถง หยางฟานอี้จึงตัดสินใจควักใบไม้ทองคำที่พกติดตัว จ่ายเป็นค่าตอบแทนในการรักษา และเป็นเงินว่าจ้างให้ช่วยพานางผ่านด่านเข้าสู่เมืองต้าถง ซึ่งท่านหมอชาวปอสือก็ยินดีช่วยเหลือ ขบคิดมาถึงตรงนี้ก็น่าเสียดายยิ่งนัก หากรู้ว่าระหว่างทางจะมีโอกาสหนีกลับต้าซ่ง นางจะได้ขนสมบัติติดตัวมาให้เยอะกว่านี้สักหน่อย การกระทำการสิ่งใดจะได้คล่องมือ อย่างนี้ที่ก่อนหน้านี้ นางรอบคอบถ่ายเทสมบัติให้จางจินไปจำนวนหนึ่งแล้ว ส่วนกุ้ยชิงกับหลานชิง ที่ยังอยู่ที่วังหลวงแคว้นจิน หยางฟานอี้มั่นใจว่าองค์หญิงสู้หลี่จะดูแลพวกนางเป็นอย่างดี ที่สำคัญนางไม่อยากให้คนสนิทสองคนเอามาเผชิญอันตรายกับการแก้แค้นในครั้งนี้ด้วย ในที่สุดหยางฟานอี้ก็เดินจากตลาดในเมืองต้าถงมาจนถึงเรือนพักกลางเก่ากลางใหม่หลังหนึ่ง ที่อยู่ใกล้จวนเจ้าเมือง ที่นางเขียนกำชับเอาไว้ในจดหมายที่มอบให้จางจิน ก่อนที่เขาจะออกเดินทางจากค่ายทหารกองทัพจิน เพื่อให้เขามาเช่าพำนักรอนางอยู่ที่นี่ หญิงสาวเคาะประตูแล้ว ยืนรออยู่ครู่ใหญ่ จางจินเป็นผู้เดินออกมาเปิดประตูด้วยสีหน้าดีใจแก้มแตกตื่น ไม่นึกว่าผู้มาเยือนจะเป็นบุตรสาว เมื่อตอนที่เขาอ่านจดหมายที่บุตรสาว เขียนสั่งความเอาไว้ ให้เขามาจัดการเรื่องรีชัยเสียที่ต้าถง เสร็จแล้วก็รอนางอยู่ที่เรือนหลังนี้ประเดี๋ยวนางจะรีบออกจากแคว้นจิน แล้วตามมาสมทบ แม้จะเป็นการนัดหมายอย่างไร้กำหนดการที่แน่นอน แต่จางจินยินดีรองด้วยความเชื่อมั่นในตัวของบุตรสาว เพียงคิดไม่ถึงว่านางจะมาได้อย่างรวดเร็วเพียงนี้ วาน ท่านแม่ทัพเจ็ดท่านมาแล้ว จางจินเผลอเอ่ยเรียกนามจริงของบุตรสาว แต่พอรู้สึกตัวก็รีบเปลี่ยนคำกล่าวโดยไว ใช่ข้ามาแล้ว แล้วตอนนี้ข้าก็ไม่ใช่แม่ทัพเจ็ดแล้วด้วย หยางฟานอี้คลี่ยิ้มทักทาย ต้องยอมรับว่าเวลาที่ได้พูดคุยกับจางจิน นางรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ราวกับได้พูดคุยอยู่กับสหายสนิทที่รู้ใจ เรื่องราวเป็นมาอย่างไรกัน แล้วท่านจะให้ข้าเรียกขานเช่นไร ข้าจัดฉากแซงตายและหลบหนีออกมาได้ ส่วนตอนนี้เรียกข้าว่าคุณหนูเจ็ดก็ได้ เช่นนั้น คุณหนูเจ็ดเชิญข้างในเถิด แม้ยังมีคำถามที่ข้องใจมากมาย แต่เมื่อเห็นท่าทางอิดโรยของบุตรสาว จางจินจึงสงวนถ้อยวาจาเอาไว้ก่อน แล้วรีบเชื้อเชิญเข้ามาในเรือน ไม่ทราบว่าคุณหนูกินมื้อเช้ามาแล้วหรือยัง จางจินเอ่ยถาม หลังจากที่ทั้งสองคนมานั่งที่โต๊ะคลุมในห้องโถงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ริมน้ำชาอุ่นๆ แล้วเลื่อนส่งให้อีกฝ่าย อย่างฟานอี้ส่ายหน้าเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า เข้าเมืองต้าถงมาได้ ก็เดินเล่นที่ตลาดเล็กน้อย แล้วก็ตรงมาหาท่านที่นี่ จางจินไม่ได้กล่าวคำใด ขอตัวเดินออกไปยังห้องนอนของตน แล้วกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับห่อผ้าอันคุ้นตา อย่างฟานอี้จำได้ว่า ข้างในห่อผ้ามีทรัพย์สมบัติอันเป็นสินเดิม ที่นางถ่ายเทแบ่งให้เขาพกติดตัวเอาไว้ก่อนหน้านี้ หญิงสาวช้อนสายตาขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างไม่เข้าใจ ท่านพ่อเอาของพวกนี้ออกมาให้ข้าทำไมหรือ คุณหนูกลับมาแล้ว ของพวกนี้ก็สมควรมอบคืนกลับให้ท่าน ท่านจะได้เอาไว้ใช้สอย จะกินจะซื้อสิ่งใดจะได้สะดวกมือ อย่างฟานอี้เผยรอยยิ้มกว้างทันที นี่เขาคิดว่านางผ่านตลาดแล้ว ไม่มีเงินซื้อข้าวกินอย่างนั้นหรือ แม้กระดูกจะหัก แต่เส้นเอ็นยังเชื่อมต่อกัน จางชินช่างเป็นบิดาที่ดีจริงๆ ข้าพอมีติดตัวอยู่บ้าง ส่วนเจ้าพวกนี้ท่านเก็บเอาไว้ให้ข้าก็แล้วกัน หากข้าต้องการใช้สอยเรื่องใดก็จะมาขอจากท่าน ขอรับ แต่ตัวแลกเงินจำนวนหนึ่ง ข้านำไปว่าจ้างนักฆ่าเลื่องชื่อนายยุทธภพให้มาช่วยงาน3 คน ทั้งสามก็พำนักอยู่ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาออกไปซื้อของกินประเดี๋ยวก็คงกลับมา อย่างฟานอี้เผยรอยยิ้มกว้างอีกครั้ง นางกำลังคิดจะจ้างคนให้มาช่วยงานเพิ่มอยู่พอดี ลำพังแค่ตัวนางกับจางจินมิอาจพอต่อกรกับคนชั่วพวกนั้น แต่จางจินผู้นี้เฉลียวฉลาดฉับไวยิ่ง ว่าจ้างคนให้นางอย่างพร้อมสรรพ สมแล้วที่เขาเป็นถึงหัวหน้าองครักษ์เงาข้างกายฮ่องเต้ ท่านพ่อไปจัดการตามสมควรเถิด เราไม่ทราบว่าเป็นมาอย่างไร คุณหนูจึงหลบหนีออกมาได้ จางจินถามออกมาอย่างระมัดระวังวาจา แม้เด็กสาวตรงหน้าคือบุตรสาวแท้ๆของเขา แต่อย่างไรนางก็มีฐานะสูงศักดิ์ไปถึงองค์หญิง บังเอิญมีคนต้องการสังหารข้า ข้าก็เลยใช้โอกาสนี้แซงตายจริงๆเสียเลย จากนั้นก็สร้างหลักฐานเท็จ แล้วก็หลบหนีกลับตาซ่ง สังหาร ใครกันที่บังอาจคิดสังหารคุณหนู แล้วคุณหนูได้รับบาดเจ็บหรือไม่ เรื่องอันใดล้วนไม่สำคัญ เท่ากับคำว่าสังหารที่จางจินสะดุดหูเป็นอย่างมาก อย่างฟานอี้ยกมือขึ้นกุมหน้าอกคลี่ยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า ตอนแรกก็เจ็บหนักเอาการอยู่เหมือนกัน แต่ภายหลังได้รับการรักษาจนบาดแผลดีขึ้นมากแล้ว ท่านพ่อได้โปรดวางใจ อย่างฟานอี้ตอบ โดยเลี่ยงที่จะกล่าวถึงการกระทำอันอุกอาจของต้าเหียน ขอถามคุณหนูสักประโยค การแก้แค้นในครั้งนี้ เหตุใดคุณหนูไม่ขอความช่วยเหลือจากคนผู้นั้น เขามีกองทัพที่แข็งแกร่ง สามารถทำลายต้าซงได้เพียงพลิกฝ่ามือ จางจินย่อมมองออกว่าฮองเต้แคว้นจินรักบุตรสาวของเขาจากใจจริง ขอเพียงบุตรสาวของเขาเอ่ยปากว่าปรารถนาสิ่งใด คนผู้นั้นมีเหลือจะกล้าปฏิเสธ ก็เพราะว่าเขามีกองทัพที่แข็งแกร่ง สามารถทำลายต้าซ่งได้เพียงพลิกฝ่ามือนี่แหละ เป็นเหตุผลที่ข้ามิอาจร้องขอความช่วยเหลือจากเขา ข้าต้องการล้มล้างราชวงศ์ซ่งให้พังพินาศ แต่ข้ามิอาจทำให้ชาวเมืองจำนวนหลายล้านคนต้องประสบกับไฟสงคราม ข้าเห็นตัวอย่างจากแคว้นเหลียวมาแล้ว ไม่เพียงแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ แต่ผู้คนในใต้หล้ามากมาย จะทนทุกข์เพราะความอดอยาก จางจินมองบุตรสาวด้วยประกายตาชื่นชม นางเป็นวิญญูชนที่มีคุณธรรมยิ่ง ไม่ถูกความเครียดแค้นส่วนตัวครอบงำจนดวงตามืดบอด หากสร้างเรื่องตายจากกันเช่นนี้ แล้วเรื่องระหว่างคุณหนูกับคนผู้นั้น จางจินเป็นห่วงตามภาษาคนเป็นบิดา แต่ไม่กล้าถามจนจบประโยค เขาเป็นห่วงความสัมพันธ์ระหว่างบุตรสาวกับบุตรเขยอยู่บ้าง แม้จะไม่ชอบหน้าบุตรเขยป่าเถื่อน ชาวทุ่งหญ้าเท่าใดนัก แต่ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันแล้ว หากต้องจบสิ้นความสัมพันธ์กันในรูปแบบนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดใจไม่น้อย ให้เขารู้ว่าข้าตายจากกัน เช่นนี้ย่อมดีที่สุด เมื่อได้ฟังคำตอบอันเด็ดเดี่ยวจากปากบุตรสาว จางจินไหนและจะซักไซ้ให้มากความอีก ไม่เป็นไร หากจบสิ้นการแก้แค้น เขาค่อยมองหาบุรุษดีๆสักคน ให้บุตรสาวก็ได้ หรือหากนางไม่ต้องการแต่งงานให้ผู้ใด ก็ไม่เป็นไรอีกเช่นกัน บุตรสาวคนเดียว เขากลับไปเป็นนักฆ่ารับจ้าง หาเงินมาเลี้ยงดูนางก็ได้ อย่างฝานอี้ไม่ปรารถนาเอ่ยเรื่องนี้เท่าใดนัก เมื่ออีกฝ่ายเงียบไปนาน จึงเปลี่ยนเรื่องบทสนทนา แล้วเรื่องหลี่ชัยเสียง เรียบร้อยดีหรือไม่ เป็นอย่างที่คุณหนูคาดเดา ทัวปาจิ้น เขียนจดหมายขอกำลังเสริมจากหลี่ชัยเสียง และลู่เสียงผู้นั้นก็มีความแค้นลึกล้ำกับหลี่ชัยเสียง จริงๆพวกเรายืมมือลู่เสียง ขัดขวางแผนการทำให้กำลังเสริมถูกสกัดไว้ตั้งแต่ออกนอกด่าน ทางยังเปิดโปงความชั่วของมันกับหยางเทา ว่าอยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายป้ายสีเหล่าขุนศึกตระกูลหยางทว่าซ่งจงเหลินยึดหลักการสละเบี้ยรักษาขุนลงดาบประหารหลี่ชัยเสียงยกตระกูล แล้วแต่งตั้งลู่เสียง ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการแดนเหนือแทน แต่เลือกที่จะเก็บงำหยางเทาเอาไว้ เพียงออกประกาศแจ้งว่าอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดี แต่ทั้งหมดรวมเป็นการตัดสินโทษในคดีส่งเสริมกำลังให้กับแคว้นเหลียว ซึ่งกลบเกลื่อนคดีใส่ร้ายป้ายสีขุนศึกตระกูลหยางไปจนสิ้น หยางฟานอี้ฟังจบ หญิงสาวเพียงเหยียดยิ้มเย็น เจ้ากวงก็ยังคงเป็นเจ้ากวง ผู้ฉลาดเฉียบแหลม เขาไม่อาจล้ำเลิศเรื่องวรยุทธ์การต่อสู้ แต่เรื่องเจ้าเล่ห์มากแผนการ เขานับได้ว่าเป็นหนึ่งเหนือผู้ใด หากในยามที่ตาซ่งตกอยู่ในภาวะอ่อนแอเรื่องการทหาร แล้วเขายังกำจัดหยางเทา เกรงว่าสมองของเจ้ากวงคงถูกประตูหนีบไปแล้ว หยางฟานอี้ตระหนักดีว่า ฝ่ามือแรกที่ชัดออกไปนี้ คงไม่สามารถลบล้างมลทิน แก่คนในตระกูลให้ผู้คนในใต้หล้ารับรู้ได้ทว่าอย่างน้อยก็เป็นการสุมเชื้อไฟ รอวันพายุเพลิงโหมปะทุ ไม่เป็นไร บุปผามิอาจเบ่งบานได้ร้อยวัน คนมิอาจรุ่งเรืองอยู่ได้นับพันปี หยางฟานอี้กล่าวด้วยน้ำเสียงเบาสบาย จางจินจ้องมองบุตรสาวด้วยความแปลกประหลาดใจ เหตุใดคำพูดคำจาของเด็กสาวอายุ15 ปี ถึงได้ทรงพลังเพียงนี้ แต่แล้วชายหนุ่มก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จึงรีบเอ่ยเล่า อ๋อ มีเรื่องหนึ่งที่ดูแปลกประหลาดอยู่บ้าง อะไรหรือ หยางฟานอี้ผินหน้าหันมาถามพลางจิบน้ำชาคำหนึ่ง ดูเหมือนว่าที่เมืองหลวง จะมีข่าวลือเรื่องหยางฮองเฮาแพร่สะพัดไปทั่ว เริ่มมีผู้คนเล่าลือว่าหยางฮองเฮา ถูกฮ่องเต้และจูกุ้ยเฟยฆ่าตาย อย่างอนาถไปนานแล้ว แต่กลับปกปิดมิยอมประกาศให้ชาวเมืองล่วงรู้ คิ้วเรียวย่นเข้าหากันเล็กน้อยพลางขบคิด เรื่องเหม็นเน่าทำลายชื่อเสียงบารมีตนเองเช่นนี้ ทางเจ้ากวงและจูสู้หลัน ไม่มีทางปล่อยให้หลุดรอดไปได้แน่ แต่เรื่องการตายของหยางฮองเฮาเมื่อ3 ปีก่อน มีเพียงนาง จางจิน และหวัดเอี้ยนเหอเจี้ยนเท่านั้นที่ร่วงรู้ นางกับจางจินไม่ได้ลงมือ ส่วนหวัดเอี้ยนเหอเจี้ยนก็อยู่ไกลถึงแคว้นจิน มือของเขาคงไม่อาจยืดยาว มาสร้างข่าวลือไกลถึงเมืองหลวงตาซ่ง แม้นไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของผู้ใด แต่สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นผลดีต่อแผนการของเราอย่างยิ่ง เช่นนั้นข้าจะอาศัยข้อได้เปรียบนี้ ใช้แผนนอกประสานในเสียเลย เกรงว่าพวกเราควรรีบเดินทางลงใต้ไปเมืองหลวงให้เร็วที่สุด และตลอดเส้นทางที่ต้องผ่าน ต้องแพร่กระจายข่าวลือเหม็นเน่าพวกนี้ ให้สะพัดไปทั่วทั้งแคว้น หยางฟานอี้กล่าวสรุป อย่างนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันพรุ่งนี้เช้าประเดี๋ยวข้าจะเตรียมรถม้าให้เรียบร้อย ควบม้าไปมีเร็วกว่าหรือท่านพ่อ คุณหนูยังบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่หรือ นั่งรถม้าไปพลางก่อน หากอาการดีขึ้นเมื่อใดคอยเปลี่ยนเป็นควบม้าระหว่างทางก็ย่อมได้ ได้ เอาตามที่ท่านเห็นว่าดีก็แล้วกัน หญิงสาวยังพูดไม่ทันจบ ร่างสูงเพรียวของบุรุษทั้งสามก็เดินเข้ามาในห้องโถงอย่างไร้ซุ้มเสียง แต่ละคนถือห่ออาหารหลายอย่างในมือ แต่นางเห็นหนึ่งในนั้นยักคิ้วหลิ่วตาทำท่าละเล่นให้จางจิน ก็พอคาดเดาได้ว่าพวกเขาก็คือเหล่านักฆ่าที่จางจินว่าจ้าง ฝีมือนับว่าร้ายกาจไม่เบา ขนาดประสาทหูของนางทรงพลัง ยังจับเสียงฝีเท้าของพวกเขาไม่ได้เลย พี่จาง แม่นางน้อยผู้นี้เป็นใครกัน ตาอี้ที่อายุน้อยที่สุดเดินมาเข้ามากระซิบถามเสียงเบา ขณะที่นักฆ่าอีกสองคนนั่งลงข้างๆจางจิน เรียกนางว่าคุณหนูเจ็ดก็แล้วกัน นางเป็นเจ้านายของข้า ท่านอย่าบอกนะว่า คุณหนูเจ็ดผู้นี้ คือแม่ทัพหญิงแห่งแคว้นจิน ตาอีถามด้วยความประหลาดใจ ได้ยินเสียงเล่าลือว่ากองทัพจินมีแม่ทัพดารุณีน้อย เพียงแต่คิดไม่ถึงว่านางยังเด็กอยู่มาก ที่สำคัญงามร่มเมืองราวกับเทพธิดา ไม่ผิด แต่ตอนนี้คุณหนูเจ็ดออกจากกองทัพจินแล้ว จางจินอธิบายแก่สหายทั้งสามก่อนจะเอ่ยแนะนำให้บุตรสาวรู้จัก พวกเขาก็คือต้าเลยตาหวังและตาอี้ เป็นนักฆ่าที่ค่าตัวแพงลิบลิ่วที่ข้าเล่าให้ฟังเมื่อครู่ และพวกเขาก็เป็นสหายตั้งแต่ก่อนที่ข้าจะไปเป็นองครักษ์คารวะทุกท่าน อย่างฟานอี้ถือว่าตอนนี้ตนอยู่ในร่างผู้อ่อนอาวุโส จึงเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายก่อน มีคร่ามีคร่าคุณหนูเจ็ดเป็นเจ้านายของพี่จางก็นับว่าเป็นเจ้านายของพวกเราด้วย อย่าได้เกรงใจไป พวกเราร่วมหัวจมท้ายด้วยกันแล้ว ตาเหยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอาละในเมื่อพวกเราร่วมหัวจมท้ายด้วยกันแล้ว คุณหนูเจ็ดพอจะบอกข้าได้หรือไม่ว่า ท่านจะแก้แค้นคนในวังต้าซ่งผู้นั้นด้วยเหตุใด เป็นต้าหวังที่ถามขึ้น อย่างฟานอี้ประดับรอยยิ้มบางเบาที่มุมปากแล้วตอบว่าข้าแซ่หยาง ตอบเพียงเท่านี้ ทั้งสามนักฆ่าก็พยักหน้าเข้าหากัน นี่ขุนศึกตระกูลหยาง องอาจเกรียงไกรมิอาจปล่อยให้พวกเขาลาลับไปพร้อมกับมลทินแปดเปื้อน พวกเราจะช่วยคุณหนูชำระแค้น ขอบคุณพวกท่านมาก เมื่อครู่ข้าปรึกษากับคุณหนูเจ็ดเรียบร้อยแล้วว่าพรุ่งนี้พวกเราจะออกเดินทางลงใต้ไปเมืองหลวงกัน จางจินหันไปบอกกับสหายทั้งสาม ไม่มีปัญหา พวกข้าก็ชักเบื่อชายแดนเหนือแล้วเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้พวกเราควรกินข้าวเช้ากันก่อน มาเถิดคุณหนูเจ็ด เชิญ ตาอีสรุปใจความจบก็ลงมือแจกตะเกียบให้กับทุกคน จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ